สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนมะละครับนะครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยเขียวสวยสดใสมากครับแตกยอดต่อเนื่องและผลผลิตมีอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบญจวรรณคนึงคิดนะคะ
เรียกชื่อเล่นว่าพี่
เบน
พี่เบน
ค่ะ
พี่เบนครับโอ้โหมะละ ยาวใหญ่อย่างนี้นะครับ นะฮะรุ่นนี้เนี่ย ตัดไปกี่รอบแล้วพี่
ยังไม่ถึง10รอบ
ยังไม่ถึง10รอบรอบหนึ่งได้เงินเท่าไหร่
จ้ะ รอบละ
ประมาณ
5-6 พัน 7,000
ยังไม่ถึง10รอบนะครับได้เงินไปเท่าไหร่ละประมาณการ
ก็ช่วงนี้ได้ไปร่วม40,000แล้วค่ะ
40,000แล้วโอ้โหแล้วดูจากสภาพต้นนี่ตัดอีกหลายมีดเลย
อีกหลายค่ะ อีกเป็นเดือน อยู่ได้อีกเป็นเดือน
นะครับแสดงว่าได้เงินเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ทุกรอบก็ได้ทุกรอบ
แน่นอนละครับผลลัพธ์สวยๆงามๆอย่างนี้ใหญ่ๆยาวๆสมบูรณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนะครับเห็นแล้วเป็นไงครับพี่เบน
ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจนะ ฉีดพ่น
4T
4T นะครับ กี่วันฉีดครั้งหนึ่งแบบนี้
อาทิตย์หนึ่งค่ะ 7 วัน แล้วแต่ 5 วัน 7 วันค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ถ้าเราสะดวกคือว่า ไม่ยุ่งอะไรเราก็ฉีดของเราไปตลอด
ก็คือฉีดสัปดาห์ละประมาณ1ครั้ง
จ้ะ ค่ะ 1 ครั้ง
แล้วเดี๋ยวจะฉีดอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉีดแต่ค่ะ เพราะพรุ่งนี้เวรหยุดตัดก็ต้องฉีด
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดอีก
เพราะครบรอบของเขา
อ๋อก็คือช่วงที่เราหยุดตัดแล้วก็จะฉีดบำรุงเข้าไปอีก
ค่ะ
สุดยอดมากครับท่านผู้ชมนะครับโอ้โหอีกหลายมีดเลยใช่ไหมครับแสดงว่าจะได้เงินอีก
ค่ะ อีก10 ฝ่ามีดน่ะ
อย่างน้อย
กว่าจะหมด สิ้นเดือนกรกฎานี่แหละ ระยะนั้นแหละ ต้นสิงหาน่ะมันจะหมด
ครับ แสดงว่ามีโอกาสแตะแสนมากเลยเพราะตอนนี้ครึ่งแสนมาแล้วครับท่านผู้ชมสุดยอดมากเลยนะครับ สังเกตได้จากการที่เราใช้ 4T เนาะฉีดพ่นไปเนี่ยนะครับมันแตกต่างกับสมัยที่เรายังไม่ได้ใช้ยังไงบ้าง
แต่ก่อนก็ไม่ได้ผลผลิตเยอะ เดี๋ยวนี้ตัดไปก็ได้ผลผลิตเพิ่ม ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แฟนก็ไม่เชื่อ พอใช้ไปโอ้มันได้ลูกเพิ่มมาตลอด
อ๋อที่แรกก็ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ แต่ก่อนนี้ตัดรอบนึงได้วิ่งที 2-3 พันเอง
อ๋อ
ได้ 2-3 พัน
รอบนึงอะนะแสดงว่ามันเพิ่มมา2เท่าตัวเลย
ค่ะเวนหนึ่งอะคือ ค่ะ
โอเคสุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็ถือว่า เป็นผลลัพธ์ 4T ที่สุดยอดมากๆใหญ่ยาวสวยๆแบบนี้มาละของพี่เบนนะครับอันนี้ส่งที่ไหนเนี่ย
อ่างทองค่ะ
อ๋อส่งที่ตลาดอ่างทองโอเคนะครับขอบคุณพี่เบนมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆกลับมาเล่าให้พวกเราฟังวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะตลาดอ่างทอง ค่ะ สวัสดีค่ะ